สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไข่มุก ยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง ไปไหนไปด้วยช่วยบรรเทา
ทำไรอะแหมอารมณ์ดีชนะพี่ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นี่มันไม้มีค่าทั้งนั้นเลยนี่นา พี่จะเอามาปลูกในที่ดินสปก.พี่ไม่กลัวผิดกฎหมายเหรอ
มันจะผิดได้ยังไงล่ะ นี่ไง
ฮะ
ก็ข้าติดตามข่าวที่หน้า Facebook ของสปก.ปลูกได้เลย
จริงเหรอ
จริงครับ เกษตรกรที่มีที่ดินสปก.สามารถปลูกไม้เศรษฐกิจได้แล้วครับสปก.ได้ร่วมลงนาม MOU กับกรมป่าไม้เพื่อส่งเสริมการปลูกไม้เศรษฐกิจที่จะช่วยเพิ่มศักยภาพให้กับพื้นที่และที่สำคัญในอนาคตยังจะเป็นแหล่งสร้างรายได้ และเป็นมรดกให้กับลูกหลานด้วยครับ
ว้าว แบบนี้ก็ดีสิ
ไม้เศรษฐกิจปลูกได้เสริมรายรับขับเคลื่อนความยั่งยืน
ขับเคลื่อนความยั่งยืนสู่ผืนแผ่นดินทองคำ
สู่ผืนแผ่นดินทองคำ
ปัจจุบันนี้การทำการเกษตรไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป เพราะว่าคุณผู้ชมสามารถหาความรู้ได้จากหลากหลายแหล่งนะคะหนึ่งในนั้นก็คือรายการคนไทยหัวใจเกษตร ทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เวลา 6 โมงเช้าทางช่อง MCOT HD
ค่ะ
ที่ปุ๊กกับมวยดำเนินรายการอยู่เรานำเรื่องราวหลากหลายเลย อย่างน้อยที่สุดทำให้คุณผู้ชม บริหารจัดการพื้นที่เป็นนะคะ ลดต้นทุนการผลิตได้รู้ว่าควรจะปลูกอะไรอะไรเป็นที่ต้องการ สินค้ามีคุณภาพควรเป็นอย่างไร ทั้งหมดต่างๆ เหล่านี้ติดตามได้ในช่วงนี้เลยค่ะ
ค่ะ
เกษตรมีดีวันนี้พามาพบกับพี่วิเศษศรีธรรมมา ที่ปัจจุบันเป็นเกษตรกรต้นแบบในตำบลสัตหีบ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี และเจ้าของสวนศรีธรรมดีดีฟาร์ม ซึ่งพี่วิเศษเป็นคนที่มีใจรักเกี่ยวกับการทำเกษตร ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ การจัดการทรัพยากรระดับไร่นา คือที่ดินและน้ำ เพื่อการเกษตรในที่ดินขนาดเล็กให้เกิดประโยชน์สูงสุด จัดสรรพื้นที่ทั้งปลูกผักและเลี้ยงสัตว์ สร้างความมั่นคงของรายได้ ความมั่นคงของชีวิต ใช้ชีวิตแบบพอเพียงไม่มีหนี้สิน ตามรอยเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
ที่ดินตรงนี้ทั้งหมดไร่ครึ่งนะครับ คือเป็น ฟาร์มไส้เดือน แล้วก็เป็น ฟาร์มเลี้ยงไก่ ครับซึ่งสองส่วนนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการผลิตปุ๋ยเพื่อจะเอาลงในแปลง ส่วนที่เหลือก็จะเป็น แปลงปลูกหม่อนนะครับปลูกหม่อนแล้วก็ไม้ผลมีมะนาวบ้าง และก็มี ผักพืชผักสมุนไพรตรงนี้ก็จะมี สลัดน้ำนะครับ watercress ช่วงทำเกษตรที่นี่แรกๆนะเรื่องของดินนี่เป็นปัญหามากเพราะว่าที่นี่เป็น เดิมทีเป็นที่จัดสรรนะครับ เขาก็เอาดินที่อื่นมาถมซึ่งเป็นดินที่ไม่มีคุณภาพ เราก็ มาคิดว่าถ้าเราจะทำเกษตรที่นี่เราจะทำไงแก้ปัญหาเรื่องดินก่อนนะครับ ก็เลย มี ฟาร์มไก่กับ ฟาร์มไส้เดือนนี่แหละนะครับเป็นปุ๋ยที่เรามาช่วย ซึ่งตอนนี้ผ่านมา 5 ปีดินเราไม่มีปัญหาแล้วนะครับ
แปลงเกษตรของพี่วิเศษเน้นการทำเกษตรแบบธรรมชาติ ใช้วัสดุที่เหลือใช้นำมาทำเป็นปุ๋ยเพื่อลดต้นทุน ซึ่งดีต่อคุณภาพชีวิต ต่อคุณภาพผลผลิต ตอบสนองความต้องการของกลุ่มคนที่รักสุขภาพนำมาจำหน่ายที่ตลาดนัดศูนย์เกษตรกรรม วัดญาณสังวรารามวรมหาวิหาร เป็นสถานที่ที่ให้เกษตรกรในอำเภอสัตหีบนำผลผลิตทางการเกษตรมาวางขาย นับเป็นการสร้างรายได้ให้เกษตรกรอย่างยั่งยืน โดยพี่วิเศษก็จะนำผลผลิตในสวนของตัวเองมาวางจำหน่ายด้วยเช่นกัน ได้แก่ผลหม่อนและไข่ไก่ ซึ่งผู้บริโภคสามารถมั่นใจได้ว่าผลผลิตนั้นมาจากธรรมชาติ ไม่มีสารเคมีปลอดภัยอย่างแน่นอนค่ะ
ก่อนที่ผมจะทำฟาร์มไก่ก็คือได้มาจากเกษตรอำเภอสัตหีบ12 ตัวนะครับ เป็นไก่ไข่ไก่โตแล้วนะครับ ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่จะ มาทำตรงนี้ด้วยนะครับ รายได้ที่เราได้จากตรงนี้ หลังจากที่เรามีปุ๋ยเองเราผลิตปุ๋ยได้เองนี่ต้นทุนมันก็น้อย ผู้บริโภคเนี่ยเขาชอบตลาด ผัก ปลอดสารพิษเนี่ยเขาชอบมากเลยนะครับ ถ้าไก่ฟาร์มเนี่ยเบอร์ใหญ่ๆเนี่ยยังไม่ถึง 120 เลยนะครับแผงนึงแต่ที่นี่เขาแย่งกันขายแผงละ 120 แต่มีคนแย่งกันเป็น โจทย์ที่ตอบได้ว่า คนทั่วไปตอนนี้กำลังแสวงหาในเรื่องของสุขภาพ แต่วันนี้อยากจะบอกว่า ผมที่นี่ผมเลี้ยงไก่ไข่ไข่มันเป็นแค่เรื่องรองที่ผมอยากจะได้ แต่ผมอยากจะได้ปุ๋ย ผมอยากจะมีโรงงานผลิต ปุ๋ยอินทรีย์โดยเราไม่ต้องไปลงทุนไก่ของผมมีอยู่ตอนนี้เหลืออยู่ 74 ตัวใช่ไหมแค่เดือนเดียวเราสามารถกวาดเป็นปุ๋ยออกมานะถ้าคิดเป็นมูลค่ามันมากกว่าไข่ เราเอาเวลาแรงงานของเราไปทำอย่างอื่นนะครับนี่คือตัวอย่างถามว่ากำไรเยอะไหมถ้ามองไม่ได้มองถึงขายไข่อย่างเดียวเนี่ยกำไรเยอะมาก เราไม่ต้องซื้อปุ๋ยแล้วล่ะ สิ่งที่ภูมิใจที่สุดก็คือ เราสามารถที่จะ ทำอะไรก็แล้วแต่ในเรื่องของการเกษตรออกมาแล้ว คนมาเรียนรู้แล้วเขานำไป สร้างอาชีพสร้างรายได้อย่างยกตัวอย่างนะครับ ในเรื่องของฟาร์มไส้เดือน ใครอยากทำปุ๋ยอินทรีย์ใช้เองโดยใช้มูลไส้เดือน มาเรียนรู้ที่นี่แล้วรับตัวไส้เดือนไปฟรี แล้วก็ อบรมให้และก็ให้คำปรึกษาทางเน็ตฟรีนะครับ จนกว่าจะยืนด้วยลำแข้งตัวเองได้
พี่วิเศษถือเป็นเกษตรกรตัวอย่างที่สามารถจัดสรรพื้นที่การเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพ และได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่า และยังเปิดโอกาสให้กับคนที่มีใจรักการเกษตร ได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้การทำเกษตรที่พึ่งพาธรรมชาติเป็นหลัก คุณผู้ชมที่สนใจก็แวะเวียนมาได้ที่สวนของพี่วิเศษแห่งนี้นะคะสำหรับวันนี้เกษตรมีดีต้องขอลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะ พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ
ต้องบอกว่านี่ยังเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเรายังมีเทคนิคดีๆ เคล็ดลับดีๆ รวมไปถึงนะคะในเรื่องของนวัตกรรมต่างๆเนี่ยนะคะ เพื่อให้การทำการเกษตรเนี่ยมันง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะเวลาน้อยๆในยามเช้าครึ่งชั่วโมงโดยประมาณแต่เราเจอกันจันทร์ถึงศุกร์
<clears throat> อืม
6 โมงเช้านะคะทางช่อง MCOT HD กดหมายเลข 30 ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วปุ๊กกับม้วยพร้อมด้วยทีมงาน Farm Channel ทุกคนลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รถโมบายพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนจำนวน 300 คัน ที่จำหน่ายสินค้าราคาถูกเป็นพิเศษ กระจายไปใน 10 จังหวัดล็อกดาวน์ในกรุงเทพปริมณฑล 6 จังหวัด แล้วก็ในจังหวัดชายแดนใต้อีก 4 จังหวัด นอกจากนั้นจะดำเนินการเรื่องของการที่จะจับมือระหว่างกระทรวงพาณิชย์กับร้านสะดวกซื้อ ที่ใกล้บ้านของท่าน จัด อาหารปรุงสำเร็จ ที่พร้อมรับประทานในราคาพิเศษ เช่นลดถึง 50% ซึ่งจะเริ่มโครงการในสัปดาห์หน้านะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่กระทรวงพาณิชย์ได้เตรียมการดำเนินการไว้